มโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวานะ มันตาเตปทากิเน
วันนี้วันเสาร์ที่ 2 มีนาคมพุทธศักราช 2567 ครับผม มวลมหาประชาสาธุชนก็ มากราบพระบรมสารีริกธาตุนะฮะ ภาพในเคยชมซะละ ครับผม อลังการมากนะฮะ วันนี้นะครับผม ครับพระคุณท่านได้ เจริญพุทธมนต์เป็นที่เรียบร้อย ครับอันนี้ก็ช่วงในช่วงเย็นนะ เสาร์ที่ 2 มีนาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ บรรยากาศที่สายธารศรัทธามวลมหาประชาสาธุชน ได้มากราบพระบรมสารีริกธาตุนะครับและพระธาตุอัครสาวกที่ท้องสนามหลวงนะ โอ้ภาพคนเยอะแยะมากนะครับข้างดูฮะ นี่ฮะ ใจนะครับผม ชื่นใจชื่นใจ